นี้ ทีมของผม ในคืนนี้ ผม อยากรู้ว่า ทีมของผมเนี่ยสามารถสู้คู่แข่งได้ไหม โดยทีม OVR 100 มาดูกัน มาเดี๋ยวเรามาดูกัน มาครับลงสนามครั้งแรก ทีมเขา OVR 103ส่วนทีมเรา OVR 100เป๊ะ มาเริ่มบอลเลยวอดเผา ติดคีนเอาบอลสวย ตามป้ายบอลโอ้โหไม่ฟาวเลย ไม่ นาทีที่3เฮ้ย มีร่อนหรอ มองด้านไหน มาข้อมามิลโควิดยิงโอ้โห1-0โคตรตึง โอนานัม เซฟไม่ได้ ทิมเบอร์ ราบิโอ เอาจ่ายย้อนหลัง ราบิโอให้มาครับ อาเมรอน เปิดมาเข้ามือเฮเลล่า วางยาวไป ไม่มีใครเลย
ฟลิกแม็กเซฟรู้จักหรือเปล่าพี่โอ
ไม่รู้จัก
โต้
อิโตะ ตวน
เกลี้ยงเลย
จิ้มบอลโอ้โหเคลียร์ก่อนเลย ทุ่มติดดี เกมรับวันนี้เหนียวครับอิโตะทุ่มเลยฟาว เดมเบเร่จี้เข้าหา จี้เข้าหา จี้เข้าหาใจเจ้าคันเซโล ไม่ผ่าน อิโตะอ้าวจ่ายมาหลุดเลยโอ้โห ตีเสมอเลย เอามียืนนิ่งอะ คีน ฮะ
เธออยู่ไหนนะไม่เตรียมนะ
ไม่เละ เอามาคีนป้ายมาป้ายมา เอา เปิดติดบล็อก ฮะ
การบ้านอะไรอ่ะ
ได้ทำกันบ้านทุนครูยังไม่ได้สั่ง เดเบเล่ด้านในมีก็ติกเปิ้ลมาให้เดเบเล่ จับมาแล้วปั่น ลูกนี้โอ้โห 2-1 ดูครับจังหวะนี้ ป้ายกลับมาก็ติก สับด้านในเหมือนจะโอ้โหปั่นดู ใส่ก้อยในนั้นอะ เหมือนจะโดนไซก้อยนะครับ อาเมรอน วอดเผาอ้าวไปกักกันเองอีกแล้วครับเดเมเล่ชื่อหาเดเมเล่สับโยก ด้านในมีไอคีนล็อกยิง โอ้โหเข้ามือ
เดี๋ยวพัชนาอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
โอเค โอเลอร์
เดี๋ยวมาเตรียมดินสอ
อยากลองเอาอารันเชลเลอร์ลงมา
โต๊ะ
อารันเชลเลอร์ อารันเชลเลอร์จะเคลียร์
เอาน้ำไปกี่ขวด
เดเบเล่ ปัดหน่อยอิโตะ โดนไล่อ้าวจ่ายพลาดอิโตะ
เอาน้ำไปกี่ขวด
อิโตะอิโตะ แต่โดนลงโทษไหม ไม่โดนนะโอ้ยอุ้ยซัมบูฮู โอ้ยเคลียร์ไม่ดีเลย เฮเรล่า แชร์เรอร์ เดเมเล่ เดเมเล่โยก โยกก่อนโยกก่อนจับ มาจี้หาจี้ โอ้โหไม่ผ่าน กลับมาคาว กลับมาคาวด้วยกับเอเซ่ กลับมาคาว อิโตะ เคลียร์ดีดมา เข้า กระดอนกระดอนเก็บได้ เมโลโควิด กติกแทงมาให้คีน จับไม่อยู่รอยคีน อาเมรอนกระชากมาก่อนกระชากมาปัดปันอุ้ยเขามือซ้ำอีกทีล้ำหน้า เฮเรรา อิโตะเปิดยาวมา เชลเลอร์โคกตั้งมา แทงโอ้ยติด เอลโกวิชเก็บได้ อารันเชลเลอร์ ข้ามฟากมาถึงกอ
ลีโอดินสออยู่ไหนหมอม้าบอกอ่ะดินสออยู่ไหน
รอนจี้ ฮะ
ดินสอหมอม้าไว้ไหนรู้อยู่ใช่ไหม
รู้ครับ
ไม่ชั้นสองกับชั้นสามนั่นแหละ
เมนดี้จิ้มได้จะได้ไหม คีน ตวัดมาให้เชลเลอร์ไม่ผ่านอ้าวหุยเกือบไปคนนะ กลับมาเข้าเร็ว เร็วครับโอ้โห ตัดได้ เสมอ2-2ประมาณนี้ทีมเรา ก็ถือว่าดีใช้ได้ เรามีเงิน29 ล้านนะทุกคน46 ล้าน ซื้อเลย
เธอเข้าห้องน้ำกันเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่โต้ โต้
ซื้อทีมนิวคาสเซิล
ออโต้ เข้าห้องน้ำหรือยัง
Search มาดูกันว่าเราจะซื้อนักเตะตัวละเข้าทีม
เข้าเร็วๆเร็วๆครับ อุ้ย อะไรอ่ะ เสียงอะไรอยู่ข้างนอกอ่ะลีโอ เสียงอะไรร้องอยู่ข้างนอกน่ะเสียงเหมือนงูเสียงอะไรพี่ ฮะ อ๋อ
46 ล้าน ไม่มีตัวไหนน่าซื้อเลยสนน ซื้อมาเสริม RB ให้แข็งแกร่ง โจทันจิมเบอร์ ดี ของดี อย่าบอกใคร
ออโต้เข้าห้องน้ำออโต้
ประมาณนี้ครับ โอ้ได้ละ
ออโต้ หมาม้าบอกให้เดินเข้าไปเข้าห้องน้ำ
ไปเสริม RB
ได้ยินไหม
โอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี